ร้านล้านนาวันนี้ชวนชิมและแนะนำยำฮายีราในซอยชมจันทร์ถือว่าเป็นแห่งร้านหนึ่งทางเลือกของพี่น้องมุสลิมที่ทานอาหารประเภทยำส้มตำนานาชนิดสำคัญฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกขั้นตอนในการผลิตเพื่อให้พี่น้องมุสลิมได้กินกันอย่างสบายใจ เมนูในร้านมีสารพัดจะเป็นส้มตำที่รสชาติจัดจ้านหลายสไตล์มีให้เลือกรับประทานมากมายนอกจากอาหารประเภทยำแล้วยังมีอาหารประเภทอาหารตามสั่งจะเป็นข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะ ซุปหางวัวมีให้เลือกมากมาย คือเข้าร้านเดียวนะครับสามารถสั่งเมนูที่ชอบได้เลยเรียกได้ว่าครบวงจรร้านอาหาร ครับตอนนี้เราจะมาเริ่มตำส้มกินกันเลยนะครับผม บีบมะนาวนะครับเรา บีบมะนาวอันนี้ซอยบะกอกนะครับบะกอกดิบ ครับก็ถือว่าเป็น อาหารเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ แล้วก็ตำโป๊ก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 เข้าไปนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ ความอร่อยอร่อยของส้มตำร้านนี้นะครับอยู่ที่ดูนะครับดูเจ้าของร้านเป็นตำนะครับ โป๊กโป๊กปักปักนะครับเอาใส่กุ้งเข้าไปตัวเนาะ โอ้ ใส่สปะสปืนเข้าไปนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็น อาหารชนิดหนึ่งนะครับที่ เลือกได้หลากหลายนะครับในการที่จะ ทำเมื่อมันอร่อยอร่อยขึ้นมาได้นะครับเนาะ ตักใส่ถ้วยแล้วนะครับเนาะ กินกันเลยพี่น้องมา อร่อยมากเลยนะครับ ครับนอกจากนั้นนะครับก็เป็นข้าวหมกแพะนะครับเนาะยังมีข้าวหมกแพะนะครับก็มีส้มตำตะเกียะเนาะ แล้วก็เอ้าหลานๆก็มานะครับเนาะ หลานๆก็ค่อยมากินตัวนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีโรตีนะครับโรตีไข่โรตีนมสารพัดโรตีนะครับยำมาม่านะครับเนาะ ก็มีให้ได้เลือกกินกันมากมายนะครับตอนนี้ผมเลือกกินโรตีแกงแปะนะครับเนาะแกงแพะแกงแพะนะครับแกงแปะคนเมืองเขาว่าแกงแปะนะครับถึงเวลาพูดแล้วนะครับผม อ้ำนะครับก็ถือว่าอร่อยนะครับเนาะเมนูร้านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่มีความหลากหลายนะครับเนาะเป็น ครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาแวะยำฮายีรานะครับสำหรับ พี่น้องสายยำสายแซ่บนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่คุณสาวิตรีนะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ สามนะครับอยากกินอย่างแซ่บๆนะครับก็แวะมาแล้วครับเจอกันที่ซอยชมจันทร์นะครับรับรองบ่ผิดหวังนะครับสำหรับร้านนี้